เมื่อเราได้ลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราตั้งใจ แล้วก็ บางครั้งอาจจะ ไม่ได้หวัง กับความสำเร็จอะไรมากมาย นะครับ แต่มันก็ ทำให้เรามีความสุขในการที่เราได้ลงมือทำ นะครับ แล้วยิ่งเราได้เห็นผลงาน ที่เป็นที่น่าพอใจ คือพูดง่ายๆว่าประสบความสำเร็จนะครับพี่น้อง มันก็ทำให้ เกิดความภูมิใจที่ได้ลงมือทำนะครับ ถึงแม้ว่า มันจะเป็นงานเล็กๆ แค่งานเลี้ยงไก่บ้านเนี่ยครับ พี่น้องลอง นึกตามดูนะครับ ผมเอง ผมมีความสุขนะครับ มีความสุขกับการที่ได้เลี้ยงเขา มีความสุขกับการที่เห็นเขาเจริญเติบโตรุ่นต่อรุ่น นั่นนะครับ ที่เดิน หากินอยู่ข้างนอกนี่ก็จะเป็นรุ่นแรกๆที่ผมเริ่มทำโครงการใหม่ๆ เนี่ยมันก็โต โตแล้วก็แข็งแรงนะครับ โตแล้วก็แข็งแรง นี่แต่ชุดนี้ผมสั่งวัคซีนนิวคาสเซิลกับคอบวม มาแล้วพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับมะรืนนี้ก็จะหยอดให้ ชุดนี้อาจจะหยอดช้าไปนิดนึงเพราะวัคซีนไม่มีนะครับ รอจนหลายวันแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะพี่น้อง ไม่ยังไม่มีปัญหา ถึงแม้ว่าอากาศจะหนาวนะครับ อากาศจะหนาวเหน็บ หนาวพอได้เลยนะครับ ตอนนี้ ค่ำคืนนี้ยี่สิบสี่องศาก็ถือว่าหนาว แต่เขาก็อยู่ได้ในไฟกกนะครับ เขาอยู่ได้กับแสงกับไฟเนี่ยความอบอุ่น ไม่มีตัวไหนเหงา ไม่มีอาการซึมเลยนะครับ สามคอกตอนนี้หกสิบ หกสิบกว่าตัวนะครับ หกสิบสองมั้ง หกสิบสอง หกสิบสาม ไม่มีตายนะครับ ไม่มีตาย ไม่มี อ่า ไม่มีอุบัติเหตุกลางคัน แข็งแรงหมดนะพี่น้องดูแล้วเขาแข็งแรง แล้วก็มีความสุขนะ เราได้ดูผลงานที่เราทำงานอะไรก็ตามแต่พี่น้อง ถ้าได้ลงมือทำแล้วมานั่งดูนั่งชม ชื่นชมกับผลงานตัวเองเนี่ย มันมีความสุขนะ นั่นนะครับพี่น้องมันมีความสุข มันมัน อธิบายเป็นคำพูด ไม่ได้ นะบอกไม่ถูกว่ามันสุขยังไง มันสุขที่ได้ทำพี่น้องครับ มันสุขที่ได้ทำผลลัพธ์บางทีมันก็อาจจะน้อยนะครับ อาจจะน้อยเรื่องการ เลี้ยงไก่เนี่ย มันจะได้ตัวนึงสักกี่บาทของมันเราก็ไม่ได้หวังตรงนั้น นะ ถามว่าตัวนึงเราขายได้ร้อยกว่าบาท ถ้ามันมากๆตัวเข้ามันก็ไหลเงินนะพี่น้องมันก็ช่วยประหยัดช่วยเป็น รายเสริมรายได้ให้เราได้เยอะนะครับ เนี่ยแล้วก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย ลงทุนแค่ค่าไฟกกระยะหนึ่ง พออากาศร้อนๆเราก็ไม่ได้เปิดแล้วครับ นะฮะแล้วก็มีอาหารเม็ด กระสอบละห้าร้อยกว่าบาทกระสอบหนึ่งก็เลี้ยงได้เยอะแยะพี่น้องกระสอบหนึ่งนี่เลี้ยงไก่โตได้เป็นร้อยสองร้อยตัวเลยนะครับ นะเพราะว่าโตรุ่นนี้เราก็ไม่ให้กินอาหารละปล่อยออกอิสระก็ไปหากินเองในคอกควายแล้วครับ รุ่นโตๆก็เยอะนะครับที่ผ่านไปแล้วนี่รุ่นนี้รุ่นที่สามแล้วนะ รุ่นนี้รุ่นที่สาม กำลัง อีกไม่กี่วันครับไม่กี่วันก็จะปล่อยออกไปอยู่ข้างนอกได้แล้วก็รอให้โตหน่อยหนึ่ง อย่างคอกสองนู่นนะครับ คอกสองในในนู้นก็เริ่มโตแล้ว คอกสองนั้นอีกไม่กี่วันก็จะปล่อยได้แล้ว เนี่ย ทำอะไรแล้วมันมีความสุขก็ทำไปครับพี่น้อง ทำอะไรแล้วมันไม่ได้เบียดเบียนตัวเองไม่ได้เบียดเบียนคนอื่น ก็ทำไปครับ ผมเอง นี่ขนาดนี้ก็สามทุ่มครึ่งแล้วนะ ปกติสามทุ่มครึ่งนี้ผมก็จะเข้าห้องนอนละ แต่ไก่พวกเนี้ย ทำให้ผมมีความสุขตรงที่ว่ามายืนดูมานั่งดูเขาแล้วมันมีความสุขเราก็ไม่ต้องรีบนอนนะฮะ ไม่ต้องรีบนอน แล้วก็อยู่กับเขามีความสุขแบบนี้มีความสุขดีเพลิดเพลินดี ดูเขาแย่งกินดูเขาไล่จิกยุง ดูเขากินอาหารดูเขากินน้ำ ทำให้ เสริมทำให้ยิ้มออกทำให้ไม่มีความทุกข์เข้ามา วันวันหนึ่งเราอยู่ได้ครับพี่น้องกับสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย นะเรามันผมมันเป็นคนชอบชอบเลี้ยงสัตว์นะพี่น้องชอบเลี้ยงสัตว์ชอบ อ่าดูการพัฒนาการชอบศึกษา วงเวียนชีวิตชอบศึกษาการเป็นอยู่ นะมันก็เลยทำให้ผมเนี่ย มีความสุขได้กับสิ่งเล็กๆสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนี่แหละครับ นะใจมันรักเนาะใจมันรักก็เลยทำได้นะเผื่อพี่น้อง อยากจะรู้ว่าเอ๊ะอยู่เป็นไงกลางค่ำกลางคืนทำอะไรไม่หลับไม่นอนง่ายๆครับพี่น้องสี่ทุ่มนั่นแหละครับกว่าจะเข้าห้องก็นั่งดู เนี่ยไอ้พวกรุ่นใหญ่ๆรุ่นที่ใหญ่ไปแล้วก็มันวนเวียนอยู่กับกรงน้องเนี่ยครับเพื่อจะหากินอาหารที่น้องๆกินหล่น นะ แบ่งปันกันได้ครับพี่น้องความสุขแบบนี้ไม่ได้ซื้อได้หาสวัสดีครับ